มาว่าไงครับคนนี้ หรือว่ามา
ดูดูไปดีกว่านะ
ดูไปก่อนเนาะมา
อืมใช่
แล้วค่อยดูไปเรื่อยๆว่าแบบ แต่ ภายนอกผ่านเนาะมาหล่อใช่ไหมครับสเปคมาหรือเปล่า
การแต่งตัวเหรอ
ใช่ครับ
ได้อยู่นะการแต่งตัวดูโตอยู่นะ
เฮ้ย คุณแฟรงค์
ได้อยู่แสดงว่าไม่ได้
คือเก่า
ได้อยู่
ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน
เขาบอกได้อยู่ครับมี
อ้าวมา
ไม่ได้อยู่แบบ ได้อยู่ไงก็โอเคไงดูดีครับ
โอ้โห โอ้ได้อยู่
แต่ไม่มีรองเท้าใส่นี่คือรีบเหรอคะ
อ่า ยังไงครับ
ไม่ใช่ครับตอนนั้นมันวอคือมันเห็นแล้วมันรำคาญตาครับ เข้าใจไหมครับหมายถึงว่ามันแบบมัน
ไหนใส่มาสิ
อืม มันไม่มีอยู่แล้วครับเนี่ย มันไม่มีครับ มันผมถอดมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ครับมันเกะกะลูกตาครับ
ก็คือปกติไม่ใส่อยู่แล้วเหรอค่ะ
ปกติใส่ครับใส่รองเท้าแตะครับแต่ว่า
อ๋อ
วันนั้นมันต้องไอ้นี่ครับแบบ มันต้อง เน้นๆหน่อยครับผมได้แบบใส่แบบคีนๆนะครับ แบบแม่มันเกะกะลูกตา
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยอย่าเลยครับไม่ต้องมานั่งวัดกันหรอกมันไม่มันอันนี้ครับเดี๋ยวมัน เขาเรียกว่าอะไร
คุณแปลว่า
เดี๋ยวแชท
ลูกเราน่ารักไหมลูกลูกของเฟยอะ
เดี๋ยวแชท
น่ารักครับน่ารักครับ
ดูดิ
เดี๋ยวแชทมันจะมีแชทหลุด
เป็นคน น่ารักน่ารักมากครับ
เอาไม่ดีหรอก เดี๋ยวพิมพ์
ใช่ไหมหน้า40อะเนาะ
เดี๋ยวมันพิมพ์มีมันเดี๋ยวมันพิมพ์ไม่ดีครับอย่าเลยดีกว่า
นะ
เนี่ยดูดิแก้มป่องเลย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
พี่แจ็คก็บอกอยู่ตลอดว่าอย่าเลยอย่าวัดกันเองเลย เดี๋ยวมันจะมีอันนี้ครับขี้โปงขี้ปากอะไรอะมันไม่ได้ไม่ดีไม่ดี แชทแบบ เวลามีดราม่าอะไรเงี้ยมันพิมพ์แบบไม่ดีอ่ะอย่าเลยดีกว่า ใช่มันมีคนตัดไปแบบไม่ดีหรอก
คุณเฟย่าก็น่ารักนะ
ดีหรอก ยิ่งรู้จักกันเลย
ครับรู้อยู่
ถ้าเป็นศัตรูกันว่าไปอย่าง
ไม่ค่อยไม่งั้นคุณจะบอกผมเหรอครับในนั้นอะ
ให้ผมไปไล่แบบ
ฮะ
นู่นนั่นนี่
อ๋อที่คุณแซวผมอะลืมแล้ว
ผมแพ้สมมตินะผมหรือเขาแพ้สักคนหนึ่งอะแล้วถ้ามันมีขี้ปากอะมันดีปะล่ะมันไม่ดีหรอกอย่ามาไว้กันเองเลยพี่แจ็คก็พูดอยู่ตลอดอย่าไว้กันเองนะครับไม่ดีครับไม่ดี
อ๋อไม่ลืมครับ
เอาไง ความสัมพันธ์ของ ม้ากับป๊าเอ้ยไม่ใช่ ม้ากับคุณแฟรงค์ใช่ไหมคุณแฟรงค์
อ๋อใช่ครับ
ครับผมอ่ะคุณลองคุยกันดูแล้วกัน ผมก็เดี๋ยวม้าเดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วนะม้าเดี๋ยวหนูให้ม้า กับคุณแฟรงค์มาคุยกันแล้วกันโอเคไหม
ฝันดีนะครับ
แต่ว่าก็ว่าจะไปแล้วเหมือนกันอะ
อ๋อม้าจะไปเหมือนกันเหรอ
ใช่
หนูหิวข้าวแล้วเดี๋ยวหนูจะไปกินข้าวแล้วแล้วคุณแฟรงค์ล่ะ
โอเคครับหนู
อะไรนะครับ
ฝันดีครับม้าฝันดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ผมไปแล้ว
ฝันดีครับฝันดีครับ
ครับผม คุยเลยครับคุยเลยคุยเลยอันนี้คือแบบไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับคุยกันได้ทุกอย่างเอาเลยครับเชิญ แต่ตกใจเหมือนกันนะอยู่อยู่แฟรงค์อยู่แฟรงค์ก็มาเจอผมตกใจเหมือนกัน แต่ว่าโคตรห่า คือเมื่อก่อนโคตรห่า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเมื่อก่อนอะฮาจัดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเมื่อก่อนอะไรไง สมัยที่แบบ ผมทำคลิป1-1เดิมพันอะ ทำคลิป1-1เดิมพันปากฉลามอะคนดูครับที่วิวมันเป็นแสนอะสมัยจำได้ไหมครับสมัยนั้นที่ผม1-1เดิมพันที่มีดราม่ากันอะตอนที่เล่นสตาร์ทาวอะ แล้วตอนนั้นผมชนะไงแล้วมันมีสี่สามสี่แก๊งอะมารุมด่าผมใน training อะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเท่าไหร่วะผมมีผมกับเพื่อนผมแค่สองคนอะที่อยู่ใน Warzone อะ ที่เหลือก็จะมีพวกประมาณสามตระกูลอะที่มารุมด่าผมกับเพื่อนแค่สองคนอะ แล้วก็จะมีพวกแบบสมัยนั้นผมอยู่ตระกูลเอ็กมั้งมีตระกูลเอ็กสองสามคนมาช่วยผม ด่า แต่ตอนนั้นก็ผมต้องปิดเสียงเกมเล่นอะ ใช่พอผมชนะปุ๊บโอ้โหตอนนั้นผมบูมเลยอะคือผมบูมเลยอะตอนนั้นอะคือผมลงคลิป YouTube ไปอะแบบ วันละหมื่นอะวันละหมื่นวิวอะ วันละหมื่นวิวอะตอนนี้แสนบวกละ ใช่ตอนนั้นคือชนะปุ๊บเป็นกระแสเลย แล้วทีเนี้ยมันมีเหตุการณ์ที่ว่าคนดูชอบเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเว้ย get ไหมคือคนดูมันคือบางคนมันชอบแบบปลุกปั่นอะสร้างกระแส ชอบเอาคนนั้นคนนี้ไปเปรียบเทียบกัน จนมีคนเยอะมากอะเยอะแบบเยอะมากๆอะที่แบบช่วงนั้นคือผมกระแสผมก็มาแรงด้วยแล้วตอนนั้นเหมือนแฟรงก์ก็แบบอยู่ JK มั้งแฟรงก์ก็กระแสมาแรงอะไรเงี้ย แล้วคนดูแบบพิมพ์กันเยอะมากว่าแบบ แฟรงก์กับโปโลนี่ถ้าเจอกันนี่ใครจะชนะใครจะชนะอะไรเงี้ย พิมพ์กันเยอะมากเยอะมากๆใช่ อันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยนะมันเป็นเรื่องเก่าไงเพราะเลขอย่างตอนนั้นผมกับแฟรงก์ก็ไม่ได้รู้จักกัน แล้วตอนนั้นผมมาอยู่ UF ละผมอยู่กับพี่อาเธอร์ไงอยู่กับพวกพี่อาเธอร์พี่แบบพี่มินอะไรเดอะบอสอะไรเงี้ย ใช่แล้ว
อืมอืม
ว่าไงพี่ชาย
อะไรนะชาย
เล่าเรื่องอยู่เล่าความหลังชิวๆ เนี่ยแล้วทีเนี้ย ตอนถึงไหนแล้ววะไอ้เหี้ย แล้วทีเนี้ยเหมือนตอนนั้นอ่ะ คนดูแบบพิมพ์กันเยอะมากว่าแบบ
น้องชายกูอยู่ไหนวะน้องชายกูอะน้องชายกูอะชายกูอะเฉย
อะไรนะพี่
ชายกูอะน้องชายกูตัวนั้นอยู่ไหนอะตัวไหน
ได้ไปดิไปดิไปดิ นู่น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  คนดูเอาผมไปเปรียบเทียบกับแฟงเยอะเว้ยสมัยนั้นอ่ะจนแฟงมันทักเฟซมาหลุดจัดเลยตอนนั้นอ่ะแล้วผมอยู่กับพี่อาเธอร์พอดีไง แฟงทักเฟซมาแบบเออ เห็นมันทักมาว่าอะไรไม่รู้เฟซเก่าไหมทักมาแบบว่าแบบ เออหนึ่งหนึ่งปากหลามเดิมพันไหมครับอะไรไม่รู้อะลืมแล้วว่ะ ผมก็เลยถามว่าเล่นหัวเท่าไหร่ผมก็เลยเด้งกลับเลยว่าเล่นหัวเท่าไหร่500 1,000อะไรไม่รู้สักอย่างอะ เพราะผมตอนนั้นผมก็มาแรงไงคือผมเพิ่งชนะแบบอันนี้มาเดิมพันหนึ่งหนึ่ง แล้วผมก็ นั่นแหละ มันเป็นเพราะว่าคนดูอะปลุกปั่นเว้ยคนดูอะปลุกปั่นเยอะมากว่าแบบโปโลแม่งอยากเห็นโปโลเจอกับแฟรงค์ว่ะ เอาไอ้โปโลไอ้แฟรงค์มันกล้ากับโปโลหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเยอะจัดอะจนแฟรงค์มันทักมา แล้วอันนี้ผมเล่าให้ฟังไง แล้วทีเนี้ย ตอนนั้นผมอยู่กับพี่อาเธอร์ผมก็บอกพี่อาเธอร์ว่าเนี่ยคนชื่อแฟรงค์เลียวผาทักมาหนึ่งหนึ่งปักหลามพี่ เดี๋ยวผมจะไปเล่นนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปลั่นเดี๋ยวไปลั่นไหม พี่เธอร์บอกว่าอย่าอย่าอย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลยเพราะว่าเป็น รู้จักกันเขาบอกว่ารู้จักกัน อยู่ JK อยู่ JK นี่แก๊งเก่าพี่อาเธอร์อะไรเงี้ย ตอนนั้นผมก็อยู่กับพี่อาเธอร์ไงพี่อาเธอร์บอกไม่ต้องเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยคือถ้าตอนนั้นเล่นนี่น่าจะซวยอะ แป๊บนึงนะผัก คือเดี๋ยวขอเล่าก่อนคือถ้าตอนนั้นเล่นเนี่ยคือซวยตรงที่ว่า ถ้าสมมติว่ามีปัญหากันอะมันคุยกันยากไง ใช่ตอนนั้นผมก็เลยไม่ได้เล่นกับแฟรงก์ก็บอกแฟรงก์ว่า มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแฟรงก์ก็บอกว่ามีคนดูแบบ ปลุกปั่นมีคนดูแบบบอกว่าแบบ อยากเห็นโปโลกับแฟรงก์เจอกันอะไรเงี้ย ใช่ แฟรงก์มันเลยพูดกับผมเมื่อกี้ไงว่าเรื่องอดีตช่างมันเถอะ อะไรเงี้ย อันนี้ผมแค่เล่าให้ฟังนะ หาจริงเมื่อก่อนนึกสภาพดิถ้าสมมติว่าเมื่อก่อนผมกับแฟรงค์วัดกันจริงๆอะสมัยนั้นอะที่ผมเพิ่งลงคลิปไปอะหนึ่งหนึ่งอะไอ้เหี้ยแพ้ชนะมันมีผลมาอยู่แล้วมันไม่มีทางเสมอกันอะ ใช่มันจะเป็นยังไงอะ ใช่แล้วตอนเนี้ยก็คือเราไม่ได้มีอะไรกันก็คือสุดท้ายแล้วว่ามีมิตรภาพดีกว่าศัตรูถูกปะล่ะ ใช่สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นกันแล้วก็มาเจอกันนี่แหละเพิ่งได้คุยนี่แหละผมกับแฟรงค์อะแต่ก่อนหน้านี้คือแบบบาดหมางกันนะหมายถึงว่า คืออันนี้เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ เจอกันประทับใจหมายถึงว่าเจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ย ใช่ ตอนนี้ก็ได้มาเป็นรู้จักกันละ ก็ดี สมัยนั้นนี่ฮาจริงนะผมก็ลั่นเหมือนกันนะตอนนั้นอะ ว่าไงเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
เอาเพื่อนโทรมาไม่ใช่เหรอตอนแรกจะไปนอนละ
ว่าไง มานี่
อะไรนะเพื่อน
เห็นวิ่งกลับไปกลับมามานี่มานี่
ทำไมอะเพื่อนมีอะไรอะ เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนมานี่ดิ
อยู่ ตู้แดง อยู่ตู้แดงกับเพื่อนอะวิ่งมา
อ่ะฮะ ว่าไงเพื่อน
อืม ว่าไงนะจะไปนอนใช่ไหมกลัวเหงาไงเห็นวิ่งเล่น
ใช่ จะไปนอนแล้วเพื่อน
นะ พาเพื่อนมารู้จัก
ใช่เหรอ
อืม
ครับผมสวัสดีครับ
จะไปนอนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้นะครับ
ฝันดีครับ แล้วไหนอะเพื่อนที่ให้รู้จัก
อันนี้ นี่ก็สองคนแล้วก็พี่ชายคนนี้ เพิ่งรู้จักเมื่อกี้
เอาละครับ ไหนครับไม่เห็นมีใครพูดกับเราเลยเพื่อน
แต่ว่าเจไปนอนแล้วพาหาป้ามาให้เจแบบ มาเลี้ยงเจอะ
ได้เหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็น่าจะได้เจน่าจะมีป้าครึ่งประเทศอะ
โอเคครับดีแล้วครับ ขอให้เจมีป้ายเยอะแล้วกันครับส่วนเราก็ขออยู่ตัวคนเดียวแล้วกันจบฝันดีครับ
หรอ หรอ
ส่วนส้มผักก็ อยากมี
นะ
อยากหาพ่อหรืออยากหาแบบ พี่สาวให้เจอยากให้พี่สาวอยากหาเพื่อนให้เจก็เชิญเลยครับมันก็เป็นสิทธิ์ของส้มผักไง ส่วนโปก็โปชิวๆของโปอยู่แล้วโปก็มีแม่มีอะไรใช่ชิว
อือฮึ เหรอครับหรอ หรอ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 
ๆครับผม ถูกไหมครับพูดถูกไหม
จะไปนอนแล้วใช่ไหมจะไปนอนแล้วใช่ไหม
ใช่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 
เดี๋ยวละ
ครับผมฝันดีครับฝันดีครับฝันดีครับแม่ส้มผัก
อย่านอนดึก ครับฝันดีครับฝันดีครับ
ดูแลเพื่อนผมดีๆแล้วกันโอเคไหมครับคุณแม่
ใครเป็นแม่เอง
เพื่อนผมมันค้างแล้ว
ใครเป็นแม่เอง
ใช่ไหมครับ คุณมิ้น